บทที่12อาทิตตะปฏิยสูรอีกวงเมสุต่างอีกังสมยังพควขาวะข้ายายังวิหารติข้ายาชีเซจิตทิงพิขูสหัสเจนะตตะโคพควขาวะพิกูอามันเตสิสัพพังพิกขวีอาทิตตังกินจะพิกขวีสัพพังอาทิตตังจักกูพิกขวีอาทิตตังลูปาอาทิตตาจักขูวิญญาณังอาทิตตัง จะคูส <an> ัม <se> ผ <ated> <an> ัสสัวทิโตัมยปีทังจะคูสัมผัสปัจจยาอุปจิจติเวทยตังสุขังวาทุกขังวาอทุขะมะสุขังวาตัมปีทังอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังลายชาตินิขาโทคนิคาโมเทกิคาอาทิตตังชาติยาชาละมะเรนะโสเกหิปะลิเทเวหิทุเขหิโทมนเสหิอุปยาเสหิ อาทิตันติว to to wrote, ัฏามิโสตังอาทิตตังทัตทาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมผัสโวอาทิตโตยามปดทังโสตสัมผัสปะเชียอุปเชยติเวทะยตังสุขังวาทุกังวาาทุกขะมะสุขังวาตัมปีอาทิตตังเคนะอาทิตตังอาทิตตังลาชิกิาโทวะแนิฆามทังนิฆาอาทิตตังชาติยาชนะมะเรนะสสเกหิตปะรตเทเวหิตทุเยหิ โุมนาเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวัฏามิคานังอาทิตตังคันธาอาทิตตังคานะวิญญาณังอาทิตตังคานะสัมผัสโสอาทิตโตยามปีทางคานสัมผัสปัชยญอุปชยาติเวทยตังสุขังวาทุกขังวาอทุขะมาสุขังวาตัมปีอาทิตตังจีนะอาทิตตังอาทิตตังลาชาติคาโทคานิคาโมโทคามิคาอาทิตตังชาติยาชาลามะเรนะโสเกหิปะริเตเวหิทุกเคหิมะ โอมานัเสหิอุปยาเสหิอาทิตตังติวัฏานิชิวะหาระสาอาทิตตังชิวหาวิญญาณังอาทิตตังชิวหาสัมผัสสอาทิตโตยำปิดทางชิวหาสัมผัสปัจเจ้าอุปจเจติเวทยาตังสุขังวาทุกขังวาอทุกหะ มะสุขังวาตัมปีอาทิตังเจนะอาทิตังอาทิตังลาชัติคาโทคามิคามโมทักกินาอาทิตังชาติยาชะมาลเนนะสุเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนาเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวัตธามิกายะอาทิตโตภูพัพพาอาทิตตายกายะยานังอาทิตังกายะสัมผัสสวอาทิตโตยัมปีทังกายะ สัมปะพชียอุปชยติเวทยตังสุขังวาทุกังวาทุขะมาสุขังวาตัมปีอาธิตังกีนะอาทิตังอาธิตังลาทัคินคาโมทัคิคาโมโมทัคิงาอาทิตังชาติยาชมาลเนนะโสเกหิปะลิเทเวหิทุกเคหิโทมานาเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวัตามิมนอาทิตตทำมาอาธิตามนวิญญาณังอาทิตัง มโนสัมพัทโซอาทิตยามปีทังมโนสัมภัยปัจเทศอุปเชยติวิทยตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขะมัสุขังวาตัมปีอาทิตังเจนะอาทิตังอาทิตังราชานิคารโทขันิคารโมทังนิคารอาทิตังชาติยาชมาลเนนะโสเกหิผริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอุปยาเสหิอาทิตังติวะทามิอะเอวังปัต สังพิกขเวสุตตวาอริยะสาวโกสุจักขุจัมิงปีนิพินทติลูเปียสุป,ปีนิพินทติจักขุวิญญาณิป,าาสสปินิพินทติจักขุสัมผัสสุเสปีนิพินทติยำปีทางจักขุสัมผัสปัจเจียาอุปชยจติเวทยตังสุขังวาทุกังวาอัตุขะมะสุขังวาตัดสมิงปีนิพินทติโสตตัดสมิงปีนิพินทติทัศเสุปีนิพินทติ โสตวิญญาณในปีนิพินทติโสตสัมผัสเสีปีนิพินทติยามปีทางโสตสัพพสัพปัญยาอุปชยติเวทยต่างสุขังวาทุขังวาอทุขะมะสุขังวาตัสเมีปีนิพินทติคาณจะมีปีนิพินทติคันเทสุปีนิพินทติคาณวิญญาณในปีนิพินทติคาณสัมผัสเสีปีนิพินทติ ยำปีทังคานาสัมผัสปัจจยาอุปเชียติเวทยาตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขะมะสุขังวาตัสมีปีนิพินทติชิวะหายะปีนิพินทติและสีสุปีนิพินทติชิวะหาวิญญาณีปีนิพินทติชิวะหาสัมผัสสปีนิพินทติยำปดทังชิวะหาสัมผัสปัจจยาอุปเชียติเวทยาตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขะมะสุขังวัดวาตัสมีปีนิพินทติกายสมมีปีนิพินทติโพภะ พสุปีนิพินทติกายะวิญญาณิปีนิพินทติกายสัมผัสเสปีนิพินทติยำปิทางกายสัมผัสปัจเจาอุปเชียติเวทายะตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขะมาสุขังตัสเมินปีนิพินทติมนัสัมิยนปีนิพินทติทำมีสุปีนิพินทติมโนวิญญาณิปีนิพินทติมโนสัมผัสเสปีนิพินทติยำปิทางมโนสัมผัสปัจเจาอุปเชียติเวทายะตังสุขังวาทุกขังวาอทุขะ มาสุขังวาตัสจมิปีนิพินทตินิพินทางวะวิราชติลายวิราชาวิมุตติวิมุตตสมินวิมุตจะมีติยานังโหติขีณาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกัลลนิยังนาปะลังอิทัณไดญติปัจานาติติอิ ท่มะอุจะภควาอตตะมะนาเยเตพ,พิกขุภควัตภควัตโตภาสิตังอะพินันทุงยิมัสมิจะปะนาเวยากะละนัดสะมิงพันนะมีน,นาสตะ,ะพิกขุสหัสสะอนุปัายอะอาสวิหิจิตานิวิมุตติสุติ บทที่สิบสามอนัตตะลัคนะจุดตังเอวังเมสุดตังเอกังสมยังพระควาภารานา,าสียังวิหารติอิสิปตณีมิคทาเยอัตะโคพระควาปัจจวคิยาพิคูอามันมาเตสิลูปังพิกเวอนัตตารูปัตจะอิทังพิกเวอัตตาอพะพรวิสะนะจิทังลูปังอาปัสยาสังวเตยะลามเพียถัดจะกลูปัง ลูปเอวังมีลูปังโหตุเอวังมีลูปังมาอหูสีติยัสมะจัโคภะคเวลูปังอนัตตาตสมารูปังอาปาทายสังวัตตินาจะลมภะติลูปีเอวังมีลูปังโหตุเอวังมีลูปังมาอหูสีติเวทนาอนัตาเวทนาจอิทังภิกขเวอัตาอภวิสะ ณยิท pues ังวีทนาอภาตายสังวเตยยะลำพีัาจะวีทนายะเยวังมีวีทนาหูตุเยวังมีวีทนามาหูสีติยะสมาจัโคภิกขววีวีทนาอนัตตาตัสมเวีทนาอภาตายสังวตตินาจะลำภติวีทนาเยวังมีวีทนาหูตุเยวังมีวีทนามาหูสีติสัญญาอนัตตาสัญญาจะอิทังภิกขวีอัตตา อะภวิสนะยิทังสัญญาอาภาทยสังวตติยะลรเพีธาจะสัญญาจะยะเอวังมีสัญญาโหตุเอวังมีสัญญามาโหสีติยสมาจะโคพิเขเวิสัญญาอนัตตาตสมาสัญญาอาภัตยสังวตติน่าจะลรเพีัดสัญญาจะยะเอวังมีสัญญาโหตุเอวังมีสัญญามาโหสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจะ อิทางพิกาวีอัตตาอภวิสังสุนนยะนณยิฐทางสังขาราอปาทายะสังวเตยยุงลำเพีิดจัตจังขาลีสุอีวังมีสังขาราหุนตุอีวังมีสังขารามเอาอะหิสุนติยัสมาจจโคพิกาวีสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอปาทายะสังวตันตินะจะ ลัมพะติส uh ังคารีสุอีวังมีสังขาราหุนตุอีวังมีสังขารามาอะหินสุติวิญญาณังอนตาวิญญาณังอะจะกยิทังพิกเวีอัตตาอภวิสันนิณยิทังวิญญาณังอภัยะสังวเตยะลัมเพีทัจะวิญญาณังอีวังมีวิญญาณังหุนตุอีวังมีวิญญาณังมาหุสีติตัสสะมาจะกโคพิกเวีวิญญาณังอวัต อนัตตาตตสมาวิญญาณังอาปาทายสังวัตตินะจะลำพะติวิญญาณีเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอาโหสีติตังกิงมัดยะถาพิคเวลูปังนิจังจะอิอัจังวาติอนิจังพันเตยยำปานานิจังทุกขังว่าตังสุครังวาติทุกขังพันเตยยำปานานิจังทุกขังวิปปลิณะ นามะธรรมังกันลังนุตังสัมะนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสมีอัตตาติโนเอตังพันเตตังจิงมะยัตถะพิกคเวเวทนานิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยัมปนะนิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนะนิจังทุกขังวิปะปิยานมะธรรมังกันลังนนตังสามะนุ ปัดสิตุงเอตังมะมะเอโซมาจะมีเอเอโซมีอิตาติโนยีตังพันเตตังกิงมัะเนธาพิกาวีสัญญาอนิจจาวะอนิจจาวาติอนิจจาพันเตได้ยำปันอนิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยำปันอนิจจังทุกขังวิปปะลิญญามาทำมังกัลังโนตัง สัมนุปสิตรงเอตังมะมะเอโสหะมัสมีเอโสมีอัตติโนน่ตังพันเตตังกิงมัตยถะภิกขวสังขารานิจังวะอนิจังวาติอนิจจพันเตยมปนะนิจังทุกครังวาตังสุขังวาติทุกครั้งพันเตยมปนะนิจังทุกครั้งวิปปลิณามะธรรมังกันลังนนตังสัมนุปสิตรงเอตังมะมะเอโสหะมัสมีเอโสมีอัตาติโน เฮยตังพันเตตังจิงมัจยะทะพิกะเววิญญาณังอนิจจาวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปปลิณานมะธรรมังกันลังโนตังมะสะมะนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเฮยตังพันเตตัดสตัสมาหิต ฮาภิกขเวยังกินจิรูปังอตีตานาคาปัญจุปนังอจันตังวาพระหิทธาวาอุลาหิกังวาสุขุมังวาหนนังวาปัญตังวายันทูลินสันติเกววาสัพพังรูปังนะตังมะมะเนสุหามะสมีนะเนสุอัตตาติเอวะามตังยัทถาภูตังสัมผัสพชยาสัพพันพัง ยากาจิเวทนาอตีตานาคปัญจุปนาอัจฉตาวาภิหิตาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวายินาวาปนีตาวายาทูเีสันติกวาสัพพาเวทนานตังมะมะนีสุหมามัสมีนาเมสุอัตต,ติเอวเมตังยถาภูตังสามภัยปชยายะสทัทพันพังยากาจิสัญญาอติตานาคปัญจุปนาอัจยะ ตาวาพาหิตาวาโอฬานิกาวาสุขุมาวาญินาวาปนิตาวายาทูลินสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะ,มะนะโสหามัสมินาเมโสหัตาตาติเอวะเมตังยะถาภูตัง,ตงสัมปัสปัญยายะทับพันพังเยเกจิสังขาราอตติตานะขะปัญจุปนาอัจจตาวาพาหิตาวา,า,วาโอราลิกาวา สุขุมาวาหินาวาปนิตาวาเยทูเลียนสันติเกว่าสัพเพสันสารลายนตีมะมะในสูหาสมีนามีสูอัตติเอว่ามีตังยทาภูตังสัมผัสปัญยายะทัพพันธัทางอย่างจริจิวิญญาณังอัตตินงคำปัจจุปนังอัชตังวาระหิทาวาอุราลิกาวาสุขุมังวาหินาวางปนิตงวายทูเลียนสันติเกว่าสับฟังวิญญาณังนะ เนตังมะมะเนสูหะมะชมีนาเมสูอัตติอีวะเนตังยะา,าบูตังสมัมผัสปิยจัยทัพพันพังอีวังปัสสังพิกเวสสุตะวัยอริยะสาวกรูป,ปัสมีปีนิพินทติเวทนายะปีนิพินทติสัญญายะปีนิพินทติสังขารเรุปีนิพินทติวิญญาณัมะชมีปีนิพินทติวิญิพินทาง วัลชะติวิวิลาคาวิมุตจจติวิมุตตสเมินปิวิมุตจะมีติยานังโหงติขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกัละนียังนาปะลังอิทัตตาญยยาติปะชาาติติอิทะมาวาจะภควาอตตมานา ปัญจะวะคิียาพิคูภาวะโตภาสิตังอพินันทุงอิมัสมิจะปะนาเวยากะละนัสสะมิอัญญามีเนมานีปัญจะวะคิียานังพิคูนังอนุปาฏายะอาสะเวหิจิตตานิวิมุตจงสูติ